โอเควันนี้เลิกงามยามดีเราไปวิ่งกล่องนอลากันดีกว่านะครับทุกคนเราเจอกันในเซิร์ฟเลยเส็จศพปุ๊บข้าวาเจอเลยน้าาชนเลยนะวิ่งมาปุ๊บชนเลยมาอีกมาไีกไกลมาอีมาอีมาไม่ได้มึงมไม่ได้มึง Let you Easier to break it on best friends I don't really understand myself I don't really understand me. I don't wanna be left on the shelf Couldn't even hear me if I yelled so good.

ข้าง vàng, ข้าง vàng, ừ, ừ. Để không ăn <laughs> đi không ăn <nghe> <laughs> đi không ăn đi không ăn đi không ăn đi không không นี่เป็นวร่เคนี่เขียมาอน่่ยนี่ก็รวยแล้วมันย้ายตูเลยไเพื่อนย้ายตูมาจังมีเลยนะรไอเดีย cái phong của bác hết nhưng mà em không có bài ừ, nên không có bài ừ,

Oh, nope. yeah. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn กูเราไปจับไวที่เดีิมนะออให้กูลงซุยหลังมันปะละ่ะตรงไหนวะตอนนี้เลยเลยสัตว์เลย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 เพื่อนกูจับกูเลยที่จับเพื่อนสัตว์มีสามสิบล้านหนึ่งโดยพี่เกมนี่วะพี่เกมนี่ผม,มน,นี่จะกูเห็นป้ายเป็นคนแบบมึงอีกแล้ว เออพี่ก้าสิงกี่นัดวะนี่กลับไปว่าเดียวนี่กลับไปไหนวง,งไฟสุดกัเออช็คป,นนปืนก่อนเพื่อนเดี๋ยวว่อนเดี๋ยวปืนกูมีกระสุนป่ะน,นี่เหี้ยข้างไหนนะอะาเต็ม,ตมลง,ล,ง,ล,งละลงละมึงต้องถามกกว่ากลัวปืนถูกกระบอกมาหรือเปล่าปืนอะไรปืนมีกระสุนหรือเปล่ากูกลัวปืนผิดกระบอกมาเนี่ยเอากระบอกที่มันมีสามนัดมา ไอ้พวกควกไอพวกแย่มาดักป่าเว้ยน่าจะตามเรมาเนี่ยดิบปะยังไม่ดิบหนืกิตีมดิตีมดิตีมงตีมึงตีตีไหนมึงอยู่เอ้าตัวผิดแล้วนั่นนี่หลังเวรงกูยม่มีตัวนกเก็บก่อนตรงนี้แล้วกูหิงไป ัวปืนผิดมาจริงด้วยเอพีห้าเอพีก็สิพีก็สิวัดดีอยู่ห้านับมึงทำเป็นนี่งงงเซรษฐอะไรปะมึงยิงมึงยิงผีใหหม่ได้ปะยิงยิงลัวรอรอกูถึงกันหมนกูยังไม่เห็นที่อะไรเลยกูกูวมันจะไม่ได้นี่เหรอจะสุงหมดแล้วนะ ันเข้าใช่ไหมเฮ้ได้ท่านเพื่อน Então